เวลาที่เราถ่ายเอ็กซเรย์แล้วเจอรอยดำบริเวณปลายรากฟัน หลายคนจะสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ ระหว่าง granuloma abscess หรือ cyst
ดูให้จบ มีแจกตารางสำหรับทำความเข้าใจท้ายคลิป
ซึ่งทั้ง 3 อย่างนี้ถึงจะอยู่ตำแหน่งใกล้กัน แต่ธรรมชาติของโรคไม่เหมือนกันนะครับ อย่างแรกคือ periapical granuloma อันนี้มักเกิดจากการอักเสบเรื้อรังของเนื้อเยื่อปลายราก ขนาดจะค่อนข้างเล็ก ขอบเขตค่อนข้างชัด แต่ไม่เป็นวงกลมเป๊ะ ร่างกายพยายามสร้างเนื้อเยื่อมาล้อมไว้ทำให้เห็นเป็นเงาดำขนาดไม่ใหญ่มาก ถ้าเราเจอในระยะแรก ๆ การรักษารากที่ดีมักได้ผลค่อนข้างดีครับ ต่อมาคือ periapical abscess ตัวนี้เป็นการอักเสบแบบเฉียบพลัน และมีหนองเข้ามาเกี่ยวข้อง ลักษณะในเอ็กซเรย์มักจะดูเบลอๆ ขอบไม่ชัด และบางครั้งฟันอาจมีอาการปวด บวม กดเจ็บร่วมด้วย เงาดำจะกระจายตัวไม่ได้เป็นรูปทรงแน่นอน เพราะอยู่ในช่วงที่เนื้อเยื่อกำลังถูกทำลายค่อนข้างเร็ว สุดท้ายคือ periapical cyst ตัวนี้ต่างจาก 2 อันแรก เพราะเป็นถุงน้ำที่มีเยื่อบุหุ้มเป็นของตัวเอง ขนาดมักจะใหญ่กว่า 1 เซน ขอบเรียบ เป็นวงค่อนข้างสวย และมักมีขอบกระดกบางๆ ล้อมรอบ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่เราใช้เดาได้ว่าเป็นซิสต์ แต่ก็ต้องย้ำว่าการยืนยัน 100%ต้องอาศัยการผ่าตัดส่งตรวจชิ้นเนื้อเท่านั้นนะครับ โดยรวมถ้าเราเจอเงาดำปลายราก สิ่งสำคัญเลยคือดูขนาด ความคมของขอบ อาการทางคลินิก และความรวดเร็วในการเกิดรอยโรคเพื่อช่วยแยกว่าเป็นชนิดไหน เพราะแต่ละแบบมีแนวทางรักษาไม่เหมือนกัน บางอย่างรักษารากก็หาย แต่บางอย่างจำเป็นต้องผ่าตัดร่วมด้วย
ถ้าอยากได้ตารางไว้อ่านทำความเข้าใจแบบละเอียด สามารถเข้าไปดูที่หน้าเพจได้เลยนะครับ
Dent Tutor.